ไปดีทุกคนเยินดีตอนรับเขาซูซ่าเขาลอกตุกตาเด้อเมื่อนี huh ้น้องตุกตาสีมาแยกมังหุ่งทุกคนแยกเม็ดมังหุ่งเอาไปปลูกอยู่นาอันนี้เป็นเม็ดมังหุ่งเทียววาเขาสิแยกออกนี่เห็นบ่อืมเขาสิแยกเม็ดมังหุ่งเอาไปปลูกทุกคนเนาะเพราะว่าเขาจะแยกเอาม็ดำๆไว้เอาไปตากแดดแห้งแล้วเขาไปปลูกอยู่นามังหุ่งเนาะเพราะว่ามันจะมีสองเม็ดเห็นบะมันจะมีสองเม็ดสองสีเขาจะแยกเอาสีนี้ เราจะให้เอาเม็ดสีดำนี้ไว้แล้วส่วนเม็ดตัวนี้เอาทิ้มได้เลยเพราะว่าเม็ดสีดำนี้มันมันชีนปูกแต่ว่าเขาต้องเอาไปก้าก่อนทุกคนเขาเอาไปก้าวจั่งลูกไปปลูกกันได้เขาก้าวยืมเงินก้นกันได้เขาก้าให้เม็ดมันออกเนาะแตวน้องตุ๊กตาสีก้าก่อนเนาะน้องตุ๊กตาแค่ลูกตัดสีก้าไปเงินก้อนแล้วจังเอาไปปูกอยู่นาดีก่อนก็เลยต้องมาแยกออกอะไรทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้นพูต้นแมยมันสีป้าปนกันอันสีดำเขาจะเอื้อมมาเป็นต้นแมย สีออกมากพอบาน้องตุต๊กตาเฮดอนนี้มาตัแต่แล้วโอ้โหไทกันบอสส่วนไอตัวสีแบบจางๆนี่เคยต้นพูบางคนน่ะต้นบังหุงแบบว่ามันนั่นเกิดต้นขึ้นมาบอกทุกคนแล้วบัดน,นี้ขนาะดมันมันเป็นต้นพูแล้วมันบูมีมากเนาะบูมีโดออ,ออกดอ,อกบูมีมากเพิ่นก็เอาพาซินตัดพาซินไปพูกเอวของต้นนั่นบังหุงไว้แล้วมันก็ออกมากอีหลี ้เขากระตัดตัดตัดยอดมันทิมแล้วให้มันแตกใหม่มันก็เป็นตัวแม่บุ้งว่าทางบ้านทุกคนเป็นแนวนี้พอเขาบ้านทั้งลูกตาประเทศแนวนี้ได้อันนี้ก็เลยแบบมาแยกไว้มาแยกไว้แบบนี้แยกไว้ทุกคนเพราะว่าเขาเสียเอาไปปลูกเนาะแยกมหุ่งไว้อืแยกไว้แบบนี้แหละ <c oughs> บ้านทุกคนเนาะจะเป็นอะไรเนาะ เพื่อน้องตุ๊กตานนิเส้อลายเฮาซื้อผลไม้อย่างมาเฮาก็เอาแก่นไปเพาะพันธุ์ไปปลูกเอาอะนะทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็แบบนี้แต่ว่ามังหุงมันเฮ็ดได้หลายเมนูได้เฮาเอามาตำกินกันด้สลายคนลาามักตำมังหุดเลนบอเอามาตำมังหุงมังคุงมันเท้จริงมันเอาไปฟักไปต้มคือไปต้มไปต้มใส่ไก่ต้มใส่ปลาคือมักฟักได้เลยมันสามารถแทนมักฟักมักน้ำอย่างได้เลยได้แล้วบางเ่อเฮายา เอ้ย่มีอย่างกระปุบบนเขาก็เอามงฮุงไปกอกไปนึ่งกินก,บบนกระปนก็แซบคือกันทุกคนเดี๋ยวโมานาเฮให้เบิงพว่าอยู่เเหินมะฮุงล่หลายเนาะเดี๋ยวโมเอื้นดีน้องตุ๊กตาบ่หู้แม่เช็ดอย่างกินเดี๋ยวน้องตุ๊กตาสิเอามังฮุงเนาะมงฮุงไปอย่างนั้นไปฟักแล้วก็เอามานึ่งเอามาหันันๆัน,ห,นห้เป็นเตียงแหละเอามานึ่งกินกระปนแซบแซบคือกับบน,นกทุกคนเนาะและ้วแต่ความมากดอกบางคนก็มากบางคนก็บ่บมากแล้วแต่ใครฟังบ่มาก บางคนก็นมาก,กินบางคนก็นบอมาก,กินเวลากลับมาบ้านนี่กับแบบนี้ทุกคนใช้ชีวิตบ้านๆเฮาแม่สิเหืน่อเนี่ยเครื่องนุ่งบอไดเอามาทุกคนอันนี้ก็ยืมซินแม่มาใส่มาบา้านท่นี้อุ้ยเครื่องนุ่งเอาใส่สุดคาคีงม,มาเลยดลได้เครื่องนุ่งมาบ้านท่นี้ใส่้สุดคาคีงม,มาเลยบอไดเต,ตรียมพอมีอย่างมาแค่แบบเมียนเครื่องแตง่งงงแตงหน้าอย่างมาแล้วก็ ต้องลมคาคีโอ้ฝนจีโตกนะฟ้าลมเย็นเย็นฝนจีโตกฝนจีโตกฝนจีโตกอีกแล้วเย yeah. อะหืมหน้า is just learning no learning Win ning, winning winning uh อ่าฮ huh. ะ winning r u n n i n g running n อ n โนร n นิ่งเ u นิ่งเฟรนิ่งเ r นิ่งเ g นิ่งอ g ไรฝ้าลมไอนนี้ทุกคนมีฝ้าลมนำเฮาแยกแล้วเฮาตาแห้งแล้วเอามะกาแต่ว่าก่อื่นเลยเฮาแยกเอาเนี้เอาก่อนแยกเอาเม็ดดำก่อนนี่ไปสิแยกแล้วแล้ว <c oughs> โอ้ยบ้านเฮาก็ทำบา้บานเฮาไม่ได้นาะมานี่อ้าวเอาเล่นไปป้าแกต้นหนึ่งมีมากดำร้ายหลายต้นนี้นะบางต้นก็บุยมากดำเลยนี่แยอะไงละอันนี้เอาทิมเลยอันนี้อันนี้เอาทิมได้เลย ต้นมักดำทอแยกใเส้นทวอยไปเลยมักดำทอแยกใเส้นทวอยไปเลยเนาะอันนี้เอาแบบเพาะมังหงูกากมงัง,มงหงปลูกกากมังหงปลูกก่อนอันนี้เป็นเกตตัวนั้นทอทิมได้เลยอันนี้นะอันนี้ทิมเส้นนี้ก็ได้มนัน มาแล้วนนอยู่แล้วขอทิมได้เลยเดี๋ยวอันนี้ฝนตกอยู่เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดใบตอบกกอนเนาะเพ็งคอนแน่ได้อค่ะเด้อ คนเขาตัดเอาไปตอกแล้วเดี๋ยวเขาที่ตัดเอาไปตอกไปห้องใส่ถ้วยใส่ถาดแล้วเขาเก็เอาตากตากแดดได้เลยเนาะตากแดดเขาเอามาตากแบบหแห้งแล้วเขาจังเอาไปปลูกจังเอาไปเพาะปลูกพอมันขึ้นต้นใหญ่แล้วเขาจังเอาลกต้นไปปลูกอีกเถอนี่ได้เนาะอือให้แบบนี้ นี่เขาก็เอาไปจากนั้นเขาก็เอาไปก้ามังหุ่งได้เลยอันนี้เขาไปก้ามังหุ่งเขาตักแห้งแล้วเขาก็าไปปลูกไปปลูกแล้วกันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเขาก็มันหดน้ํามันเดอ้ออ่าบ้านน้องตุ๊กตาน,นี่เวลาปลูกน้องตุ๊กตาจะแบบเพิ่นจะโบไซอ่าเคอยอย่างก็เพิ่นจะโบไซแบบปุอยอีอย่างไรทุกคนคือเวลาที่ปลูกพักอย่างต่างๆนะ แม่บบเคยใส่แบบพวกปุงพวกปุ๋ยแบบอีหยังแบบให้มันงามเลยแม่จะใส่เป็นคีเป็ดคีไก่ใส่เป็นพวกปุ๋ยที่แบบเป็นของพวกคีเป็ดคีไก่นะเสริมให้ความงามาซื้อๆเฮาจะโบใส่พวกยายูนากรปลูกลายแต่ว่ายูนามันอาทิตย์ที่แล้วถึงน้ําท่วมแต่ว่าอันนี้น้ามันลงไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นั้าสิไปเบื้องลัดเราว่ามองยีดช่งด้าท่วมมันเป็นแใดแน่นเนาะอันนี้เดี๋ยวฮอ,อวก็เอาไว้ทุกคนเนาะฮอไว้นี่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกละมันเม็ดฝนลงอ่ะทุกคนก็เลยแบบโปกลกาเอาไปตากแดดก,ก็เลย เฮาเอาบบนี้ไว้ก่อนแล้วเฮาจังเอาไปตากแดเด,ดเนาะเดี๋ยวเฮาวางกันเดี๋ยวถ้าแดดออกก็จะเฮาจ้งไปวางเนาะเสื้อนนี้กะเหลือจิบข้าวจิบข้อจิบข้วซุบน้ําเดี๋ยวล้างไว้ทุกคนเนาะอันนี้กะล้างอันนี้ต้องล้างไว้เพราะว่านี้เป็นอันวีข้าวเอาบะแมี่ซื้อๆเลยเดี๋ยวไปล้างก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวล้างให้ซาดกันเดี๋ยวชื่อไม่คูณหาย จง,จงให้แม่คูทายทุกคนเฮุอย่างบ่แล้วคนเทศอย่างบ่แล้วที่แม่หายแท้ ทางควรลังบ่วงอู้หฟ้า้อง